โอเค สวัสดีครับ มา test กล้องก่อนส่งนะครับกับ ricoh ห้าร้อย GX นะ ตัวนี้เป็นสีดำ ตัวนี้จริงๆส่งมาให้พี่หนึ่ง ซี แอล เอ ให้ แต่พี่หนึ่งดูแล้วมันสภาพมันมาดีอยู่แล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้จัดการอะไรมันทั้งหมดนะ เพียงแต่ว่า เจ้าของระบุมาว่าวัดแสงทำงานเพี้ยนๆ ก็เลยเช็คดูให้เปิดฝาออก ก็พบว่า ไอตัว ปรับตาม speed อะ ปรับไอม่านบังวัดแสงตรงนี้นะ ที่เวลาเราปรับ speed shutter เนี่ย ม่านมันก็จะเปลี่ยนไปเพื่อเป็นการวัดแสงเนี่ย ไอตัวแกนตรงเนี้ย มันหักนะครับ มันเป็นพลาสติกนะ แล้วมันหัก แล้วก็ ตัวแหวนโฟกัส ที่มันจะเป็นแกนยื่นออกมาเนี่ย ยื่นออกมาเกี่ยวกับไอตัวแหวนตรงเนี้ย มันเบี้ยวนะครับ เหมือนถูก เหมือนถูกหมุน หมุนโฟกัสมาแล้วหมุนแรงจนมันเบี้ยว เนาะ แล้วก็ที่เจอข้างในอีกที ก็คือ สายไฟ ที่ต่อจากตัววัดแสงเนี่ยเข้าไปในระบบกล้องเนี่ย สายไฟมันจะขาดอยู่เส้นหนึ่งนะ ก็จัดการบัดกรีให้ใหม่นะครับ ก็ใช้งานได้ปกติ เนาะ ส่วนตรงนี้ก็ลงกาวไว้ให้แล้วเป็น อีพ็อกซี่ นะครับ อ่ะ มา ส่วนช่องมองแล้วก็เลนส์ไม่ได้ล้างให้นะครับ เพราะว่ามัน มันใสอยู่แล้วแบบว่ากล้องมันมาดีอยู่แล้วล่ะ ก็เลยไม่ได้ล้างให้ ก็ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะ อืม อ่า น่าจะเห็นนะ เดี๋ยวกดเช็คแบตให้นะครับ กดเช็คแบตนะ เข็มเช็คแบต จะอยู่ตรงขีดแดงๆ หรือไม่ก็เลยไปหน่อยหนึ่ง ประมาณนี้ ประมาณนี้ อ่า เนี่ย เวลาเรากดเช็คแบตนะครับ อืม อ่า ทีนี้พี่เหน่งอยู่ที่ออโต้ หนึ่งต่อสามสิบ ขึ้นฟิล์ม อ่า เดี๋ยวจะเอาไฟลงมา เข็มวัดแสงเห็นไหม อันนี้มันบังแสงไว้อยู่ อยู่ที่ สองจุดแปด เดี๋ยวจะส่องไฟเพิ่มขึ้นเห็นไหม อ่า พอกล้องมันโดนไฟมากขึ้นก็อยู่ที่ ห้าจุดหก ละ สูงสุด อ่า ก็ไล่ไปเรื่อยๆ มันก็จะเวลาเราถ่าย ค่าแสงมันก็จะเปิดตามนี้ อืม เห็นไหม ก็คือตอนนี้กลับมาทำงานปกติแล้วนะครับ สมมุติไปที่หนึ่งต่อร้อย หนึ่งต่อสองร้อยห้าสิบ ในโหมดออโต้ เข็มวัดแสง ก็ได้อยู่ใต้ สองจุดแปด แสดงว่ามันมืดไป แล้วลองส่องไฟเข้ามา เห็นไหมเอ่ย อืม เราก็ต้องลด speed ลงนะครับ เป็นที่หนึ่งต่อหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไฟพี่หนึ่งอาจจะไม่สว่างนะ เห็นไหม อ่ะ มาละ นี่ขึ้นมา เอฟ สี่ เอฟ ห้า เอฟ จุดแปด เพราะว่าพี่หนึ่งเงย เงยอย่างนี้ขึ้น ก็อยู่อย่างนี้ไฟมันส่องไม่ถึงนะครับ อืม ก็จะประมาณนี้นะ มาทีนี้ เช็ค รูรับแสง ไปที่ สองจุดแปด นะครับ แล้วก็จะปรับเป็นชัตเตอร์ บี นะ เพราะตัวกล้องอ่ะมันทำงานมาปกติอยู่แล้วแหละ ขึ้นฟิล์ม กดถ่ายนะ โอเค ก็จะตามนี้นะครับ ชัตเตอร์อื่นๆทำงานปกติแน่นอน หนึ่งต่อหกสิบ แล้วกันอ่ะ อืม อาจจะมองไม่เห็นนะ อืม ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนบุกันแสงก็จัดการ บุให้ใหม่แล้วเนาะ อาจจะมีเส้นเดิมที่ ติดมาก่อนหน้านี้แล้ว เพราะว่าสภาพมันยังดีอยู่ ก็เลยไม่ได้ถอดออกนะครับ ก็เลยบุให้ใหม่ ช่องมอง ใสอยู่แล้ว ด้านหลัง ด้านบนตัวกล้อง ทำงานปกติ นับฟิล์มเดิมนะ อ่ะ หนึ่งละ สาม สี่ อ่ะ ห้า หก โอเค รีเซ็ต เปิดฝาหลัง ก็จะกลับไปตัว S Start นะ โอเค ทุกอย่างทำงานปกตินะครับ Timer อืม อืม โอเคนะ ตัวมัลติก็ทำงานนะครับ เราต้องเลื่อนมาที่สีเขียวก่อน สไลด์ เห็นไหม กดถ่ายได้เลย ถ้ามันตกลงมาสีแดงมันก็จะล็อกนะครับ ก็จะประมาณนี้ ข้างหน้าเปลี่ยน ไอ เอส โอ ไปที่สุดที่ แปดร้อย แล้วก็ สี่ร้อย มันอาจจะหมุนยากหน่อยนะ มันจะแข็งแข็งหน่อย สองร้อย เพราะเป็นปกติของหน้าเลนส์อยู่แล้วนะครับ นี่นะ นอกนั้น แหวนโฟกัส ลื่นปกตินะครับ ข้างในช่องโฟกัส เวลาเราหมุนโฟกัสเนี่ย มันจะมีเหลี่ยมบอก ว่าโฟกัสเข้าหรือไม่เข้านะ แล้วก็ถ้าเราใช้ในโหมด M มันก็จะมีตัว M ขึ้นมา แต่ถ้าเราบิดไปที่ออโต้ดูรับแสง ตัว M ก็จะหายไป ก็จะประมาณนี้นะ แต่จริงๆแล้วกล้องพวกนี้พี่เหน่งแนะนำให้ใช้ในโหมดแมนนวลนะ เราปรับ speed เอง ปรับรูรับแสงเองอะไรพวกนี้ มันง่ายกว่านะครับ ตัวกล้องก็จะประมาณนี้เนาะ